สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 10 มกราคม 2568 ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมาหาปู่ทุ่งฝนนะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขปู่ทุ่งฝน งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ให้วิ่ง0นะคะ มา 09 นะคะ แต่ว่าปู่จับคู่ให้บ่ถูกนะคะ ปู่ก็ย้ำคัก 08 นะคะ มา 09 นะคะคุณผู้ชม เอามื้อนี้มาติดตามมาชมกันต่อนะคะว่า ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใด ปู่จะเน้นให้ตัวใด เข้าไปรับชมรับฟังนำแม่หมูค่ะ มากับชมบ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้นำน้ำมาถวายปู่นำนะคะ
FC ท่านผู้ชมครับ FC เพิ่นฝากมาทำบุญถวายน้ำเด้อนะครับผม
ค่ะ
สาธุบุญน้ำนะครับ แต่จะได้ไปถวายหลายวัดนะครับวันนี้ 20 แพ็คนะครับปู่ทุ่งฝน นะครับท่านผู้ชม
คุณผู้ชมเดี๋ยวแม่หมูจะ ยกน้ำซอยบ่าวเฒ่าก่อนนะคะ จังมาฟังตัวเลขนำกัน
ทำให้ปูแล้วนะครับ ถวายน้ำปูนะครับผม กราบนมัสการครับปู
กรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
สุขีมามันเทื่อเก่าสุขยันหายอย่ามาไกลเบียดเบียนเอา
ครับผม สาธุครับผม
สาธุค่ะ
สาธุ
เอาสาธุเด
ดีมีแห้งทุกคน้
อ
ลำลำรวยๆ
ครับผม
ผู้ใดช่วยแล้วก็ให้คืนกลับมาดีคือเก่า
ครับผม
ในงวดนี้เนาะ
สาธุค่ะ แม่นค่ะปู่
มันจังไดมันบ่เข้าเรื่อยๆให้เฮาสิว่าจังไดเนาะ
งวดที่ผ่านมา เลขเด่นเลขวิ่งกับแม่นอยู่นะปูเนาะ
ผมก็บ่อยากเว้าดอก
<laughs> วงกลมให้ศูนย์ท่านผู้ชม
มีแต่เลขวิ่งเลขวิ่งมาแหม
มักคัก08นะปูเนาะ
มันบัดบ่มีตัวสิ ตัดจับใส่บ่ถูก
ผ่านมา09ท่านผู้ชม
โอ้ยแต่มันมีตัวติด มันก็เป๊ะโลดล่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
หา หากะมาหาหนึ่งท่านผู้ชมศูนย์กะมา09หากะมาหาหนึ่งมาถึงศูนย์ มาถึงหานะครับเลขวิ่งปูนี่ถือว่าแม่น
เออเก้าเก้าบ่ใส่เอาหนึ่งใส่ใครเนาะ
นี่ท่านผู้ชมมาถึงศูนย์มาถึงหา
ค่ะ มาทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ
นะครับ
โอ้ยไอ้
หาปูมันจับหาสองนะปูเนาะ
เอามันบ่มีเด้
บ่มีหนึ่ง
เออ
ศูนย์ก็จับ08บ่มีเก้าท่านผู้ชม เอาไหม
บ่ มันอยู่เพียนะเนาะคือบ่มาใส่นี่มา <laughs> เออ
นะปูเนาะ
เอ๊ะนั่นน่ะไอ้ มันน่าหนึ่งกับเก้าน่ะสิมาเอาใส่จักตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะปู่
หนึ่งมันบ่มีอยู่แล้วในสูตรมันบ่มีในสูตรน่ะแต่ว่าเก้ามีเด้
ครับ ครับ
เอาแปดมาใส่แทนเด้
อืม
เออมันชิงกันอยู่
อืม
ก็เลยตัดสินใจ คิดแล้วคิดอีกอยู่เอาจังไดวะ
เอานะครับ
ตัดสินใจเอาเก้าออกเลยเอาแปดใส่นะ
ค่ะ
เลขเด่นเลขวิ่งปูมาทั้งศูนย์มาทั้งหาเลขเด่นนี่มาตลอดท่านผู้ชม
เฮ้ย เดี๋ยว
นะครับ
ก่อนสิว่าเป็นหยังคือเอาเก้าออก ข้อยตัดสินใจเอาแปดมาใส่เพราะมันเกี่ยวกับตัวฝันนี่แหละนี่
อ๋อเกี่ยวกับความฝัน
เออ
อืม
ครับ เอาไหมปูเอาท่านผู้ชม นะครับ
ตัดสินใจเอาเก้าออก โอ้ยจังซั่นก็เต็มๆเลย 09
เรื่องสั่งกันตรงๆเลยนะปูนะ
ตรงเลย09
ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าได้ไปหาหยิบจับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ17
17เนาะ
มกราคม68 นะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับผู้ใดมีเลขติดแม่นๆก็จับใส่เลขวิ่งปูก็ได้นะครับ เลขวิ่งเลขเด่นปูเดินดี นะครับจับคู่ก็มีเขามีหลุดท่านผู้ชม
จักเข้าจั่งใดจักหลุดจั่งใดข้อยเลยบ่รู้จักโลด เนาะ มันแต่ว่าเลขวิ่งน่ะมาบ่เซาอีหลี
ครับ
เออ เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดเข้าคือเพิ่น เพิ่นคือเข้าดีแท้
งวดนี้ละปู
หือ ถือบ่ที่นี่เนาะ
วิ่งเด่น1กับ8ท่านผู้ชม
ติดที่นี่เนาะ นะ มันบ่แม่นปูดูเด้อ
โอ้ลมดีนะปูเนาะมื้อนี้ลมแรงท่านผู้ชม
อืม
ลมแรงอาจจะมีเสียงลมในเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขติด3 4 6 7นะครับ
1 6 4 7 8หยัง83บ่
83ปู84
3 4 8 6 8 7เอา บ่จักความสิว่า มันบ่เท่าไรเราก็
อันนี้เลข 8ปูเจ็ดเลข
8มันก็มาจากที่ล่ะ
ใส่หัวนะปู
โอ้ยหัวจนมืดหมดแล้ว
ครับ83ได้ท่านผู้ชมเด้อ83 84 86 87โอ้ ลมแห้งลมแห้งท่านผู้ชม
ลมแห้งแล้วค่ะ
กลับนำเด้อกลับนำเด้อ ไว้กลับไว้กลับ
ใส่เนี้ยนะปู เน้นให้ตัวได้ละปู
อีกแล้ว
ครับ
โอ้พอสิมักตัวใดเนาะ
สี เนี่ยนะปู
ก็มักตัวใดเนาะ คือวิ่งนี่ไหม
ครับ
มักตัวใดวะ บ่ทันมีเวลานอนบ่ได้เด้ อ๋อนี่เนาะ
เด่นที่ 8โอ้ ปูเน้นที่8ท่านผู้ชม
พักหนึ่งก็มักตัวใดวะ ลองให้เนาะ ลองไปโลดเอา ไป
ครับ ถ้าเม็ดเดียวคือ83บ่ปู อืม ฝันบ่ปูฝันดีบ่
กลับด้วย โอ้ย ฝันมันก็บ่เกี่ยวกับไทยดอกเบิ่งแล้ว ฝันเมื่อคืนนี่
อืม อืม
อืม
ฝันว่าไปพากันไปเมืองลาวแหม
ครับฝันมาได้ไปเมืองลาว
นั่นแหล้ว
อืม
อืม
มันเลขลาวมื้อแลงนี่ข้อยว่ามันเป็นหยังมันสิแม่นบ่น้อข้อยว่าบ่เป็นตาได้ดอกมันไปมันบ่ได้หยังนะ
เออ ครับ
ไปแล้วพากันไปแล้ว ไปแล้วจักสิไปเอาหยังก็ในความฝันไปบ่สิไปเอาของ ผัดลืม
ครับ
ลืมในความฝันแม่นบ่ลืมดอกในตัวนั้นว่ามีจุดมุ่งหมายว่าสิไปเอาหยังอยู่
ครับ
ไปแล้วเอารถไปรถไปจั่งใดก็ รถคันเก่าดอกคือจั่งรถไอ้ ยายแม่น่ะ
ครับ
ไหลลงไร่นาหัวไปจุ่มอยู่พู้น หัวไปจุ่มอยู่พู้นนะ
ครับ
รถคันเก่าสีฟ้าเพิ่นน่ะห่างๆน่ะ
ทะเบียนเพิ่นยังดับปู
อิหยังน้อจำบ่ได้
ครับ
รู้สึกว่าสิเป็น81ข้างหลัง
81ที่ปูเออเอา
อืม
มาที่นี่ยังบ่ทันแล้ว
ท่านแล้วบ่ปู <laughs> เออ
อย่าเอาเร็วเลยแม่เว้ย โอ๊ยมาคุยกัน บ่ทันได้อิหยังอยู่ ไปมาก็ข้อยก็โดดไปโดดมา ฮ้วยมันสิจั่งใดน้อนี่ว่าซั้นบัดนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเนาะเพิ่น ทางนี้หยัง บ่แม่นอำเภอทุ่งฝนเดะที่นี่พู้นไปเว้าว่าไอ้คือจั่งข้ามฟากมาจากบ้านเมืองลาวว่า มาอยู่คือจั่งอยู่ไอ้ สว่างนี่นะสว่างแดนดินนี่นะ
ครับ
เพิ่นสิมาเอานั่นเอานี่นะแต่
อืม
ครับ
ว่าจำว่ามาเอาหยังบ่ได้ เอ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะเพิ่นว่ามาหาเราเพิ่นว่านะ
ครับ
มาหาเราแล้ว พักหนึ่งก็นานๆเติบแล้วเนาะก็อ้าวมันเป็นท่าบ่ล่ะคือว่า จั่งใดเรากลับคืนเป็นหยังวะ กลับคืนก็จ่อมนำทางแหล้วเนาะจ่อมนำทางจนเสียนั่นเสียนี่เงินก็เสียค่าน้ำหมวกน้ำมันก็เสียเทิงค่ากินค่าอยากบ่ได้หยังว่าศูนย์นะ
โอ้ฝันว่าศูนย์
เออ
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 ค่ะ
เอาบาทเนี่ย
นั่นล่ะศูนย์ก็ไปบ่ได้หยังเลยไปโอ้ยเสียเที่ยวว่าซั่นดอก
ค่ะ
ในชุดนี้ ท่านผู้ชม นะครับผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่งปู นะครับ
เขียนบ่ชัดปานใดบางคนเนาะมันก็เบิ่งมาจากนี่เขาก็ได้มาหานี่เออ
อันนี้ 83นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับปูให้เน้น8เด่น8รอง1นะครับเลขติด3 4 6 7ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆนะครับจับมาใส่เลขวิ่งเลขเด่นปู นะครับเพราะว่างวดที่แล้วนี่มาถึง0มาถึง5 0มา09 5มา51ปูจับให้52กับ08โอ้นะปูเนาะอันนี้ถ้าลด นะครับ
มันลดบ่ได้แล้วล่ะ
<laughs> ลดไปเลยเพราะว่าเลขติดปูบ่มี1กับ 9เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
แม่น ลดบ่ได้แล้ว อีกอันหนึ่งเนาะไอ้ ติดตัวติดนี่มักอยู่ ตัวติดนี่มักอยู่ตัวนี้เด้ตัวติดมัน
มัก3กับ4บ่
เออตัวติดมัน
ปูก็เลยเน้น83
อา
เอานะครับปูจับคู่ให้
ตัวติดนั่นเลยตัวติดคิดว่าตรงตัวใดตัวหนึ่งตรงนี้ตัวนี้น่ะ
ครับ
ตัวติดมันนี่น่ะ
13 14 16 17
จำที่เขาคู่เลย
83 84 86 87นะครับปูวงกลมให้เม็ดเดียวคือ83ร่องกับมี14 16 17 84บนล่างกลับตัวด้วย นะครับ
เอาส่งกันมา
ถ้าหาลอตเตอรี่ปูมาคู่เดียวดีกว่าปู
กัดมันเลย
83 38กลับตัวด้วย
กัดมันเลย
ครับผม
กัด
เอา
ด้วย
นะครับเป็นแนวทางท่านผู้ชมหามาเข้ากับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งถ้าบ่มักกับเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมหรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆจับมาใส่เลขวิ่งปู นะครับเลขเด่นถือว่าเดินดีนะครับไม่หลุด นะครับงวดที่แล้วก็มาถึง0 มาถึง5
นี่ หากันไว้ก็ดีเด้อเพื่อมันกัน
18นี่บ่ปู
เออนี่แต่ กันไว้ก็ดี
เลขฝันนี่บ่ห้าเขากับเลขฝัน
แม่น
เอา นะครับปูฝันมาได้ไปเมืองลาว หาผู้ใดมักนี่ท่านผู้ชม
เออบ่นี่แล้ว81เนี่ย
83
มันอยู่ในก็ว่าลูกคันนี้81นั่นล่ะ
<laughs> ครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปูให้โชคให้มาน้ำปูได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับสาธุบุญกับผู้พื้นที่ถวายน้ำนะครับเนาะ FC ให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาดังสายน้ำ
เออไหลมาไหลมาซุ่มเย็นตัว
ครับผมเอาสาธุครับ
ซุ่มเย็น
สาธุค่ะ
พอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ